เดีย ค่าใช้จ่ายเดือนนี้เดียยังไม่ให้แม่เลยนะลูก เดียลืมหรือเปล่า
แม่ครับ พวกเราไม่มีจริงๆนะครับแม่ ถ้าพวกเรามีพวกเราก็ไปให้แม่ที่บ้านแล้วจะว่าไป เงินที่ให้ไปก่อนหน้านี้หายไปไหนหมดแล้วครับแม่
เดีย นุ่นอยู่บ้านหรือเปล่าลูก
นุ่นไม่อยู่ครับแม่ออกไปทำงานที่โรงงาน แม่มาถึงที่บ้านมีอะไรหรือเปล่าครับ
เดีย ค่าใช้จ่ายเดือนนี้เดียยังไม่ให้แม่เลยนะลูก เดียลืมหรือเปล่า
มาเมื่อไหร่ก็มาขอแต่เงิน แม่ครับ กว่านุ่นเขาจะหาเงินมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแม่ ไหนจะค่าเทอมลูก และไหนจะค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้านอีก ทุกอย่างมันต้องใช้เงินนะครับแม่ มีเรื่องไหนบ้างครับที่มันไม่ต้องใช้เงิน พวกเราเองก็ลำบาก ผมว่า แม่ลองไปขอกับลูกสาวคนเล็กแม่ดูสิครับ
เดือนที่แล้วนุ่นเขาบอกว่าเงินเดือนยังไม่ออก แม่ก็เลยไปขอออนเขา แล้วเดือนนี้จะให้แม่ไปขอออนเขาอีกได้ยังไงล่ะลูก
แม่ครับ พวกเราไม่มีจริงๆนะครับแม่ ถ้าพวกเรามีพวกเราก็ไปให้แม่ที่บ้านแล้วจะว่าไป เงินที่ให้ไปก่อนหน้านี้หายไปไหนหมดแล้วครับแม่
แม่ก็ต้องกินก็ต้องใช้ ไหนแม่จะมีโรคประจำตัวอีก แม่ก็เอาไปซื้อยากินหมดแล้วลูก
พอเถอะครับแม่ไม่ต้องพูดแล้ว ผมว่า แม่ไปหาลูกสาวของแม่เถอะครับ เขาทำงานในเมืองยังไงเขาก็ต้องมีเงินกว่าพวกเรา ตอนนี้เราไม่มีให้แม่จริงๆครับ
เอ้าแม่
แม่ แม่เข้ามาในเมืองได้ยังไงคะ
ใช่ครับแม่ แม่จะมาหาเรา ทำไมแม่ไม่บอกก่อนล่ะครับ ผมจะได้ไปรับ
แม่คะ ตรงนี้อากาศมันร้อน เรากลับไปคุยกันที่บ้านนะคะ
ใช่ครับ เรากลับบ้านกันเถอะครับ
จ้ะจ้ะ
แม่นั่งก่อนนะคะ
แม่ดื่มน้ำก่อนนะครับ แม่มาตั้งไกลคงจะหิวแย่เลย งั้นเดี๋ยวผมไปทำกับข้าวมาให้กินนะครับ
ไม่ต้องหรอกลูกแม่ยังไม่หิว
ออน งั้นคุณไปเอากับข้าวที่เราซื้อมาเมื่อกี้มาให้แม่กินสิ
ค่ะพี่นัท
นั่งด้วยนะครับแม่
มาแล้วค่ะ
ขอบใจมากนะลูก
กินให้เยอะนะครับแม่ ออน ตักแกงให้แม่
แม่คะ ครั้งนี้แม่มาหาออน มีเรื่องอะไรเหรอคะ
แม่ไปขอเงินค่าใช้จ่ายเดือนนี้กับนุ่นเขาที่บ้านนะลูก แต่พี่เขยของออนเขาบอกว่าไม่มีให้ ออน แม่ขอยืมเงินออนหน่อยได้ไหมลูก
แม่คะ หนูเป็นลูกสาวแม่นะคะ ทำไมแม่ต้องมาพูดคำว่ายืมกับหนูด้วยคะ
ใช่ครับแม่ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เมื่อวานออนยังพูดกับผมอยู่เลยนะครับ ว่าให้ส่งเงินให้แม่หน่อย ดีเลยครับ วันนี้แม่มาถึงที่บ้านเลย เงิน10,000 บาทนี้ ผมให้แม่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ แม่รับไว้นะครับ
นัด เงินมันเยอะเกินไปนะลูก แม่ใช้ไม่หมดหรอก
แม่ครับ แม่รับไว้เถอะนะครับ แม่อยากกินอะไร อยากได้อะไร แม่ซื้อเลยนะครับ ตอนนี้ก็หน้าฝนแล้วนะครับ แม่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
นัดทำแบบนี้ แม่พูดอะไรไม่ออกเลยอะลูก ตอนนี้แม่ก็แก่มากแล้ว แม่ก็หวังพึ่งพานุ่นเขา แต่ก็พึ่งพาอะไรไม่ได้ แม่ต้องมาเดือดร้อนนัดกับออนตลอดเลย
ไม่เป็นไรเลยครับแม่ พี่นุ่นเขาทำงานโรงงานก็ลำบากไม่ใช่น้อย แถมยังต้องส่งลูกสองคนเรียนหนังสืออีก ชีวิตของเขาลำบากไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เงินนี้แม่รับไว้นะครับ ต่อไปแม่ไม่ต้องไปขอเงินพี่นุ่นเขาแล้วนะครับ ทุกๆเดือนเดี๋ยวผมกับออนจะเป็นคนให้แม่เองครับ
ออนนัท ถ้าแม่ทำแบบนี้ มันก็ไม่ยุติธรรมกับลูกทั้งสองคนนะสิ
แม่ครับ เราคือครอบครัวเดียวกันนะครับ ไม่มีอะไรยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมหรอกครับ พวกเรากตัญญูต่อแม่ คือสิ่งที่เราสมควรทำนะครับ
ใช่ค่ะแม่ พี่นัทพูดถูก เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันสิคะ
แม่ขอบใจลูกทั้งสองคนมากเลยนะ เดี๋ยวเงินนี้ แม่จะหามาคืนลูกทั้งสองคนเอง
แม่ครับ ไม่อย่าพูดแบบนี้สิครับ แม่เลี้ยงดูลูกทุกคนจนโต ลูกๆทุกคนก็ต้องดูแลแม่ยามแก่เฒ่า ส่วนเรื่องความกตัญญูเราไม่เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ เรากตัญญูแบบของเรา ส่วนเขาก็กตัญญูในแบบของเขาครับ
แม่คะ เดี๋ยวหนูออกไปซื้อของที่ตลาด วันนี้หนูจะทำเมนูโปรดของแม่ให้แม่ทานเองนะคะ
ดีเลยออน งั้นเดี๋ยวพี่ไปช่วยออนนะ